สวัสดีค่ะ เจอกับคุณครูเก๋นะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์นะคะ Friday วันศุกร์แล้วนะคะ เรางดการเรียนการสอนไป 3 วันนะคะ เพราะว่าเด็กๆไปทำการประเมินนั่นเองนะคะ วันนี้วันศุกร์เราก็ยังเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติอยู่นะคะ วันนี้คุณครูเก๋จะมาพูดถึงการดูแลและการอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ ก่อนที่จะไปเรียนรู้นะคะ วันนี้นะคะมีนิทานสนุกๆนะคะ มาเล่าให้เด็กๆฟังด้วยนะคะ วันนี้เสนอนิทานเรื่องหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่นะคะ เดี๋ยวไปฟังนิทานพร้อมๆกันเลยค่ะณป่าแสนสุขนะคะ สัตว์ทั้งหลายมาชุมนุมกันด้วยความสามัคคี สัตว์ทุกตัวตกลงกันว่าจะช่วยกันดูแลป่าให้ดีที่สุด วันหนึ่งนกอินทรีแจ้งว่ามีคนแอบมาตัดไม้ในป่า สัตว์ทั้งหลายจึงออกไปตรวจดูรอบๆป่านะคะ โดยมีสิงโตและเสือโคร่งเป็นผู้นำ ขณะที่สิงโตทำหน้าที่ตรวจป่าอยู่นั้นนะคะ เสือโคร่งกลับนอนเล่นนอนหลับขอกฟีดขอกฟีดอยู่นะคะ เสือโคร่งเผลอหลับไป ตื่นได้แล้วท่าน นกอินทรีปลุก ช่วยด้วย ช่วยด้วย เสือโคร่งสะดุ้งตื่นมีคนร้ายบุกเข้ามากระต่ายตะโกนเสียงดัง เสือโคร่งจึงรีบวิ่งไปทันที ปัง ปัง สิ้นเสียงปืน เสือโคร่งล้มลง ด้วยความรักและความหวงแหนป่า สัตว์ทั้งหลายพร้อมใจกันขับไล่คนร้ายได้ในที่สุด สัตว์ทุกตัวเข้าไปดูเสือโคร่งต่างก็เห็นใจซึ่งกันและกันนะคะ มีลุงกำนันผู้รักป่าอยู่ใกล้ๆ จึงเข้ามาช่วยพาเสือโคร่งไปรักษา อาทิตย์ต่อมา ลุงกำนันก็พาเสือโคร่งมาส่ง พวกสัตว์ดีใจมากเลยที่เสือโคร่งปลอดภัยและหายดี มันยิ้มให้กับสัตว์ทุกตัว เสือโคร่งสำนึกผิดที่ละเลยหน้าที่ให้สัตว์อื่นต้องเดือดร้อนนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆไม่โกรธเคืองเลยนะคะ ต่างก็สัญญากันว่าจะช่วยกันดูแลป่าตลอดไป จบแล้วนิทานเรื่องนี้นะคะ เป็นนิทานเกี่ยวกับการช่วยกันดูแลป่าไม้นั่นเองนะคะ เราเป็นคนนะคะ เราก็ไม่ควรทำลายป่าขนาดสัตว์เขายังรักป่าเลยใช่ไหมคะ ถ้าเราตัดไม้ทำลายป่าหมดสัตว์เหล่านี้ก็จะไม่มีที่อยู่อาศัยนะคะ ดังนั้นนะคะ เราต้องช่วยกันดูแลนะคะ ไม่ทำลายนั่นเองนะคะ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ หมายถึงการใช้ <laughs> ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างฉลาดนะคะ โดยใช้ให้น้อยนะคะ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยคำนึงถึงระยะเวลาในการใช้ให้ยาวนานนั่นเองนะคะ และก่อให้เกิดผลเสียต่อธรรมชาติน้อยที่สุด อย่างไรก็ตามนะคะ ในสภาพปัจจุบันทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมเสื่อมโทรมมากขึ้นเลย ดังนั้นนะคะ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จึงมีความหมายรวมไปถึง การพัฒนาคุณภาพสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะคะ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมสามารถทำได้หลายวิธีนะคะ ทั้งทางตรงและทางอ้อม ดังนี้ 1. การใช้อย่างประหยัด การใช้อย่างประหยัดคือการใช้เท่าที่มีความจำเป็น เพื่อให้มีทรัพยากรไว้ใช้ได้นานและเกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่าที่สุด 2. การนำกลับมาใช้ซ้ำอีกนะคะ สิ่งของบางอย่างเมื่อมีการใช้แล้วครั้งหนึ่งสามารถที่จะนำมาใช้ซ้ำได้ เช่นถุงพลาสติก กระดาษ เป็นต้น 3. การบูรณะซ่อมแซมสิ่งของบางอย่างเมื่อใช้เป็นเวลานาน อาจเกิดการชำรุด ดังนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีการบูรณะซ่อมแซมทำให้สามารถยืดอายุการใช้งานได้อีกต่อไปนั่นเอง 4 นะคะ การบำบัดและการฟื้นฟู เป็นวิธีการที่จะช่วยลดความเสื่อมโทรมของทรัพยากร ด้วยการบำบัดก่อน เช่น การบำบัดน้ำเสียจากบ้านเรือนหรือโรงงานอุตสาหกรรมเป็นต้น 5. การใช้สิ่งอื่นทดแทน เป็นวิธีการที่จะ ช่วยให้มีการใช้ทรัพยากรน้อยลงและไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม เช่นนะคะ การใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก การใช้ใบตองแทนโฟม เป็นต้น 6. การเฝ้าระวังดูแล และป้องกัน เป็นวิธีการที่จะไม่ให้ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมถูกทำลายนะคะ เช่น การเฝ้าระวังการทิ้งขยะปฏิกูลลงแม่น้ำลำคลองนะคะ การ จัดทำแนวป้องกันไฟป่าเป็นต้นนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ มีทั้งหมด 6 วิธีที่คุณครูเก๋เอามาให้เด็กๆนั่นเองนะคะ สิ่งที่เด็กๆสามารถทำได้ตอนนี้เลยนะคะ ก็คือการไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำลำคลองนั่นเองนะคะ แล้วก็การใช้สิ่งของอย่างประหยัดนะคะ แล้วก็การเปิดปิดไฟหรือว่าการเปิดปิดน้ำนั่นเองนะคะ ใช้แล้วก็ต้องปิดให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็คือสามารถทำให้เราช่วย การอนุรักษ์ธรรมชาติได้ด้วยนะคะ มาดูคำศัพท์นะคะ วันนี้มีมาให้ทั้งหมด 8 คำนะคะคำแรกออกเสียงอ่านตามครูเกได้เลยนะคะ Nature ธรรมชาติ Nature ธรรมชาติ Mountain ภูเขา Sea ทะเล Beach ชายหาด River แม่น้ำ Tree ต้นไม้ Sand ทราย Stone ก้อนหินนะคะ ของครูเก๋ไม่มี S เป็นก้อนหินก้อนเดียวนะคะ ถ้ามี S ก็จะหลายๆก้อนนะคะทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ Nature ธรรมชาติ Mountain ภูเขา Sea ทะเล Beach ชายหาด River แม่น้ำ Tree ต้นไม้ Sand ทราย Stone ก้อนหินนะคะ อันนี้ก็คือคำศัพท์ของหน่วยธรรมชาติน่ารู้นะคะ มาทบทวนตัวเลขนะคะ คุณครูมีตัวเลขให้1ถึงเท่าไหร่เนี่ย1ถึง20นะคะ เด็กๆมานับตัวเลขพร้อมๆกันนะ ดูเมาส์ครูเก๋นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 และ 20 นะคะ เดี๋ยวเรานับกันอีกครั้งหนึ่งใช้มือด้วยดีกว่ากำนิ้วขึ้นมากำมือขึ้นมานะคะเอาเริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 มี1กับ1 12มี1กับ2 13มี1กับ3 14มี1กับ4 15มี1กับ5 16มี1กับ6 17มี1กับ7 18มี1กับ8 19มี1กับ9แล้วก็20มี2กับ0นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือตัวเลข1ถึง20นะคะ เด็กๆไปฝึกนับเรียงลำดับมานะคะ บางคนก็จำตัวเลขได้แม่นยำแล้วนะคะ1ถึง10แล้วก็เพิ่มไปจำให้ได้ถึง20นะคะ เด็กๆมาดูวิชาภาษาไทยของเราวันนี้มีอะไรบ้างให้เด็กๆนะคะบอกชื่อเรียกพยัญชนะนั่นเองครูเก๋มีคำว่าการดูแลธรรมชาติมาให้เด็กๆดูนะคะเด็กๆมาดูซิว่ามีพยัญชนะไทยตัวอะไรบ้างเอาแค่พยัญชนะไทยนะยังไม่ต้องสระนะคะ ตัวแรกก็คือกอไก่นะคะรอเรือ ดอเด็กลอลิงทอธงรอเรือรอเรือมอม้าชอช้างแล้วก็ตอเต่านะคะ ส่วนอันนี้สระอาสระอูสระเอสระอิเขาเรียกว่าสระนะคะเดี๋ยวคุณครูจะมาสอนเรื่องสระอีกชั่วโมงต่อไปนะคะเดี๋ยวมาดูพยัญชนะอีกรอบหนึ่งตัวแรกอยู่ข้างหน้าเลยกอไก่ ต่อไปสระอาไม่เอานะรอเรือดอเด็กหาดอเด็กเจอไหมดอเด็กลอลิงนะคะทอธงรอเรือแล้วก็รอเรือมีสองตัวนะรอเรือมอม้าชอช้างแล้วก็ตอเต่านะคะมีกี่ตัวเอ่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้มีพยัญชนะไทย10ตัวอยู่ในนี้นะคะมีกอไก่มีรอเรือดอเด็กลอลิงทอธงรอเรือรอเรือมอม้าชอช้างแล้วก็ตอเต่านั่นเองนะคะอันนี้ก็คือการฝึกนะคะเด็กๆฝึกบอกชื่อเรียกพยัญชนะนั่นเองนะคะเพราะว่าเรายังจำไม่ค่อยได้เลยใช่ไหม มาดูแบบฝึกหัดของเราบ้างนะคะพัฒนาภาษาไทย ให้เด็กๆนะคะเขียนเส้นประงองูและจอจานเสร็จแล้วก็ระบายสีภาพให้สวยงามนะคะหนึ่งหน้านะวิชาต่อไปคณิตศาสตร์นะคะ ให้เด็กๆเขียนเส้นประเลข6ไทยนะคะพร้อมกับระบายสีภาพให้สวยงาม ทั้งหมดนี้นะคะก็คือความรู้ที่คุณครูเก๋นำมาฝากเด็กๆนั่นเองนะคะเรื่องการดูแล รักษาธรรมชาติใช่ไหมคะ เด็กๆลองกลับไปดูได้นะคะว่าครูเก๋เอาอะไรมาฝากนะมีอยู่6ข้อนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูเก๋ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณเด็กๆทุกคนที่เข้ามาฟังนะคะเพราะว่ามีแต่ความรู้ทั้งนั้นเลยที่นำมาให้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย